ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง โครงการไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน EEC เผยแก้สัญญาไฮสปีด 3 สนามบินใกล้จบ ส่วนอู่ตะเภาเลื่อนออก NTP เร่งเจรจาลดไซส์เฟสแรกอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารจาก MGR ออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับความคืบหน้าเกี่ยวกับอัยการการตรวจร่างสัญญาร่วมลงทุนนะครับ ระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับ และโครงการสนามบินอู่ตะเภานะครับ เลื่อนออก NTP เร่งเจรจานะครับท่านผู้ชม คืบหน้าถึงไหนแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ คาดอัยการตรวจร่างสัญญาร่วมทุนไฮสปีด 3 สนามบินใกล้แล้วเสร็จ ลุ้นชงบอร์ดรฟท. 17 กรกฎาคมนี้ เร่งเสนอบอร์ด EEC และครม.เคาะลงนามภายในกันยานี้ ส่วนสนามบินอู่ตะเภาเมืองการบิน เลื่อนออกหนังสือ NTP เร่งเจรจา ลดไซส์พัฒนาเฟสแรกกรณีไฮสปีดเปิดไม่พร้อมกัน นายจุฬาสุขมนพเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เปิดเผยถึงความคืบหน้า โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิ และอู่ตะเภาว่า โครงการนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ยังอยู่ในขั้นตอนอัยการสูงสุดตรวจร่างสัญญาร่วมลงทุน ที่มีการปรับแก้ไขสัญญาล่าสุด ทางรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.และผู้เกี่ยวข้องได้ชี้แจงเพิ่มเติมต่ออัยการสูงสุด ถึงรายละเอียดข้อความที่ปรับแก้ของร่างสัญญาร่วมลงทุน ซึ่งคาดว่าจะครบถ้วนแล้ว และน่าจะสรุปได้ในเร็วๆนี้ ซึ่งหลังจากตรวจร่างสัญญาร่วมทุนที่ปรับแก้ไขเรียบร้อยแล้ว อัยการสูงสุดจะส่งกลับมายังรฟท.ซึ่งเป็นไปตามกรอบระยะเวลาในการตรวจร่างสัญญาของโครงการนะครับ ทั้งนี้ตามขั้นตอนหลังอัยการสูงสุดตรวจร่างสัญญาร่วมทุนแล้ว รฟท.จะเสนอคณะกรรมการบอร์ดรฟท.เห็นชอบภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อส่งมาที่คณะกรรมการกำกับดูแลโครงการและ EEC จะนำเสนอคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอย่างเร็วที่สุดนะครับ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ขอความเห็นชอบสัญญาที่มีการปรับแก้และนำไปสู่การลงนามสัญญากับบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนกันยายน 2568 ที่จะถึงนี้ จากนั้นจะออกหนังสือ NTP เริ่มงานก่อสร้างต่อไปนะครับ ตามขั้นตอนและไทม์ไลน์การแก้ไขร่างสัญญาเป็นเรื่องถ้อยคำรายละเอียดให้ตรงกับหลักการที่บอร์ดกผอ.เห็นชอบไว้ และเป็นหลักการที่รฟท.และ CP ได้ตกลงกันไว้แล้ว ดังนั้นนะครับ เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรอีก ดังนั้นหากบอร์ด EEC ในเดือนสิงหาคมนี้ จากนั้นเสนอครม.ภายในกันยายนนี้และลงนามสัญญานะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้สถานการณ์การเมืองมีความไม่แน่นอน หากเกิดมีการเปลี่ยนแปลงหรือต้องอยู่ในภาวะครม.รักษาการจะกระทบต่อโครงการหรือไม่นั้น นายจุฬาสุขมนพกล่าวว่า เรื่องนี้เป็นประเด็นเหมือนกัน เพราะการเห็นชอบสัญญาร่วมทุนที่มีการปรับแก้สัญญาต้องพิจารณาว่าจะเข้าข่ายเป็นการอนุมัติที่จะมีผลผูกพันไปต่อกับรัฐบาลหรือไม่นะครับ ทั้งนี้รายงานข่าวจากรฟท.แจ้งว่าขณะนี้อัยการสูงสุดยังไม่ได้ส่งร่างสัญญาร่วมทุนให้รฟท.แต่คาดว่าจะส่งถึงรฟท.ภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งรฟท.จะเร่งเสนอบอร์ดรฟท.ให้ทันการประชุมในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กรณีนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ที่จะใช้กับโครงการรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงก์ด้วย ซึ่งจะมีผลทำให้การจัดเก็บรายได้โครงการเปลี่ยนแปลงไปหรือลดลง และอีกประเด็นที่อาจจะต้องมีการเจรจากันในอนาคตได้นะครับ อู่ตะเภาเมืองการบินเลื่อนออก NTP ส่วนโครงการพัฒนาท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ซึ่งมีประเด็นกรณีที่โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินมีความล่าช้านั้น นายจุฬาสุขมานพกล่าวว่า เดิมทีคาดว่าจะออกหนังสือ NTP ให้เริ่มงานในวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ต้องขยายกำหนดออกไปอีก เนื่องจากการเจรจากับบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัด หรือ UTA ผู้รับสัมปทานยังไม่จบ ในเงื่อนไขให้ก่อสร้างไปก่อน บทสมมุติฐานที่ยังไม่มีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ มีการเจรจาปรับแผนการพัฒนาจาก 4 ระยะเป็น 6 ระยะแล้ว แต่เมื่อยังไม่มีรถไฟความเร็วสูง จึงมีการเสนอที่จะปรับการพัฒนาในระยะแรก เพื่อลดการลงทุนให้เหมาะสมกับจำนวนผู้โดยสาร เช่น ระยะแรกกำหนดไว้ที่ 6-8 ล้านคน ก็อาจจะเริ่มต้นที่ 3 ล้านคนก่อน แล้วค่อยพัฒนาให้เต็มเฟส เมื่อมีรถไฟความเร็วสูงเข้ามา และเมื่อมีผู้โดยสารถึงระดับ 80% ของขีดความสามารถระยะแรก หรือมีจำนวน 2.4 ล้านคนนะครับ จึงดำเนินการพัฒนาในระยะที่ 2 และต่อไป จนรองรับผู้โดยสาร 60 ล้านคนตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ เป็นข้อเสนอเพิ่มเติมที่ยังมีการเจรจากันอยู่ เพราะหากไม่มีรถไฟเชื่อม 3 สนามบิน ผู้โดยสารก็จะไม่เป็นไปตามคาดหมาย ขณะที่การพัฒนาสนามบิน กรณีทำเล็กเกินไปก็เป็นอีกปัจจัย ที่อาจไม่ดึงดูดให้สายการบิน และผู้โดยสารมาใช้บริการได้เช่นกัน จึงต้องคิดในหลายๆมุม ซึ่งในการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกนั้น ในส่วนของเอกชน มีการลงทุนหลายส่วน ไม่ใช่แค่อาคารผู้โดยสาร แต่ยังมีเมืองการบินที่มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องอีก เพื่อยกระดับสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศอีกแห่งหนึ่งด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาและสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินในภาคตะวันออกด้วยกันนะครับ เลื่อนออกหนังสือ NTP นะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวสารนี้ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ